สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาอัปเดตโชคเก้าชั้นเนาะค่ะเนาะมาอัปเดตโชคที่เพาะเมล็ดไปเนาะค่ะตามที่แม่กำนันค่ะ ได้เฮ็ดคลิปให้เบิ่งเนาะ <laughs> ที่กล้าต้นเมล็ดของโชคเก้าชั้นนะคะ ด่าง แต่ว่าขึ้นมาเป็นเผือก พี่น้องเอ้ยแม่กำนันหลงดีใจว่าซานด้วยความที่เราไม่เคยนะคะ ด้วยความที่เราไม่เคย <laughs> เห็นต้นโชคขึ้นมาสีขาว สีขาวลำต้นเขามีสีชมพูเนาะพี่น้องเนาะนี่ ดีใจค่ะพี่น้องดีใจว่าสั่นทีนี้ลงคลิปไปเนาะ <laughs> พอลงคลิปไป แล้วทีนี้ผู้รู้ ผู้มีความเชี่ยวชาญ เขาบอกว่า เผือกมาเลย เผือกน่ะ ไม่รอดพะนะพะนะพะนะ <laughs> เพิ่นว่าจังสั้นแม่จ้าเฮ็ดจังไดบาดนี้เมียนบ่คะเมียนบ่ด้วยความที่แม่กำนันบ่เคยเฮ็ดเนาะค่ะเนาะไม่เคยทำไม่เคยปลูกและไม่เคยรู้ เรื่องโชคเก้าชั้นเนาะโชคเก้าชั้นด่างนะคะ พอได้รับเมล็ดมาก็เราก็อยากจะเรียนรู้โดยการเพาะเมล็ดพอเรามาเพาะขึ้น 100% นะคะ พี่น้องขึ้น 100% เลยค่ะ เอาฟังแม่กำนันสองภาษาโหลดเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> แม่กำนันกสิสื่อสารทั้งสองภาษานี่เด้อค่ะเด้อทั้งภาษาถิ่นและภาษากลางนะคะ เนี่ยคือเราอยากเรียนรู้โดยการเพาะเมล็ดพะนะอยากรู้ตั้งแต่จุดเริ่มต้นก็ F มาเนาะ F เมล็ดมา แต่ขึ้น 100% ค่ะ ทุกคนขึ้นหมดเลยเนาะ22ก็22 22นะคะ แต่ว่าเป็นเผือก นับเบิงเผือก อันนี้ก็เผือกนะคะนี่ ขึ้นมาใหม่นี้ก็เผือกอันนี้ต้นนี้ก็เผือกแต่ว่าหลอดใหม่ก็ขึ้นมาแล้วเนาะก็เผือก ต้นนั้นก็เผือกก็สองใบแล้วก็เผือก แล้วที่อยู่ใกล้ๆกันนี้ก็เผือกนะคะ เผือกเผือกทั้งนั้นเลยนี่ เป็นหน่อกำลังแทงขึ้นมาก็เผือก ประมาณว่าตามที่เห็นในสายตาก็คือ7เผือกแล้ว <laughs> พี่น้อง7เผือกแล้วแต่ต้นหนึ่งต้นนี้เนาะต้นนี้รู้สึกเหมือนเขาจะเผือกก็ไม่เผือกจะเขียวก็ไม่เขียวเนาะก็มีเขียวบ้างมีขาวบ้างนะเล็กน้อยแต่ต้นนี้เหมือนกับว่าเขาจะฮาร์ปมาเลยเนาะเขาจะเป็นเผือกเขาก็ไม่เป็นเนาะจะเผือกหมดจะเขียวหมดก็ไม่เขียวแต่บางต้นก็เขียวทั้งหมดเลยนะคะ นี่ บางต้นก็เขียวทั้งหมด อันนี้เนาะสำหรับกระถางนี้เอามา6 6 เม็ดนะ6เมล็ดเนาะค่ะก็ขึ้นทั้งหมดเลยแต่ก็เป็นเผือกแค่หนึ่งเขียว5อันนี้ เขียว5นะคะ ตัวนี้เผือกหนึ่งต้น ก็ ตอนแรกก็ดีใจพี่น้องดีใจว่าเพิ่นได้ เพิ่นดีใจเพิ่นได้อันโชค ขาวพะสั่นโชคเผือก เพิ่นวานเพิ่นสีรอดพะนะ ผู้รู้และผู้ชำนาญผู้เชี่ยวชาญเขาบอกว่าถ้าเป็นเผือกนะเขาไม่รอดแม่กำนันก็ถามเขาอยู่ว่าเขาจะตายเมื่อไหร่ ตายตอนโตหรือตอนเล็ก เพื่อนก็บอกว่าตอนเล็กอ่ะ ไม่เป็นไร มันก็ไม่แน่นะทุกคน มันก็ไม่แน่ แม่กำนันอาจจะเป็นคนแรกที่ เลี้ยงโชคเผือกรอดก็ได้ใครจะไปรู้อะไรอะไรมันก็เกิดขึ้นได้จริงไหมคะ จริงไหมจริงไหม นี่ขอให้รอดนะคะขอให้รอดขอให้รอดนะ ขอให้รอด แต่ถึงจะไม่รอดเขาอยู่ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเนาะอย่างน้อยๆเราก็ได้ชื่นชมเขาแล้วณขณะนี้เขาก็สวยให้เราชมแล้วนี่ เขามีความสวยให้เราชมแล้ว อย่างน้อยๆเราก็ได้เรียนรู้เราก็ได้รู้ว่านี่คือเผือก โชคเผือกโชคเผือกนะโชคเผือกเขาจะเลี้ยงยากเขาจะโตยากเขาจะไม่โต เขาจะไม่รอดว่างั้น ก็รอชมตอนต่อไปนะคะ แม่กำนันก็จะอัปเดตให้ชมเรื่อยๆเนาะอันนี้ก็ได้20กว่าวันแล้วนะคะ ก็20เพราะว่าแม่กำนัน วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันที่4ก็คือ14วัน24วันนะคะ24วันแล้ว พอถึงวันที่10ก็จะได้1เดือนนะคะ เพราะว่า แม่กำนัน กล้าวันที่10มกรานะคะ ต้นนี้ เนาะ วันที่10มกราหอดวันที่10กุมภาพันธ์ก็สิได้เดือนหนึงแล้วพี่น้องเนาะใกล้สิพอเดือนแล้ว อย่างน้อยๆเราก็รู้ว่า เขาเกิดง่ายแต่เขาโตช้า ช้ามากเนาะ แต่แม่กำนันกับมาเว้านำเขาซุมือซุมือก็รู้สึกว่าใหญ่กล้าหนาบานซื้นอยู่ได้หรอคะพี่น้อง ขนาดว่าวัสดุกล้าไม่ใช่พิษมอส ไม่ใช่ ไม่ถูกต้องกับวัสดุที่กล้าเนาะจริงๆแล้ววัสดุที่กล้าเมล็ดแบบ โชคด่างเนี่ยมันก็คงจะต้อง ขั้นพิษมอสแล้วก็ดินร่วนซุยมากกว่านี้แต่อันนี้แม่กำนันใช้ดินบ้านๆแล้วก็เอาผสมกับทรายก่อสร้างเฉยๆ ก็ถือว่า โอเคเนาะเพราะว่ายังไงเขาขึ้นยังไงเขาก็ขึ้นทั้งหมด นะคะขึ้นทั้งหมดเลย เนี่ยแต่เขาโตช้ามาก <laughs> เห็นขึ้นตั้งแต่ได้10ยังไม่ถึง10วันก็เห็นเขาแตกแล้ว แม่กำนันดูทุกวันนะคะ พูดกับเขาทุกวันเนาะอันนี้นี่เรามาทำวิดีโอนี่ก็เหมือนได้พูดกับเขาเนาะ แม่กำนันชอบมากเวลาอัปเดตต้นไม้ มาทำวิดีโอกับต้นไม้ต้นไม้ก็ได้ฟังไปด้วยนะคะต้นไม้ก็ได้ฟังไปด้วยเขาก็มีความสุขเนาะก็สังเกตดูจากการที่เขาสดชื่นเขาสดชื่นเขาโตวันโตคืนนะคะถึงบางสิ่งบางอย่างเขาก็โตเร็วบางอย่างเขาคงจะโตช้าเลยเนาะอันนี้ก็รู้สึกว่าจะโตช้าแต่ก็มีความสดชื่นนะไม่มีอาการใดๆให้เห็นเลยทุกต้นไม่ว่าจะเผือกหรือเขียว เขาก็อยู่เป็นปกติโตมาปกติแต่ว่า ก็ หลายคน ที่บอกว่าเผือกไม่รอด <laughs> โชคเผือกไม่รอดแม่กำนันก็รอดูว่าเขาจะอยู่กับแม่กำนันกี่วันกี่เดือน เนาะแล้วก็ เขา หลอดใหม่เข้ามา เขาจะเผือกทั้งหมดไหมหรือว่าเขาจะมีเขียวออกมาบ้างหรือว่าเขาจะมีด่างออกมาบ้างหรือว่าเขาจะเผือกทั้งหมด อันนี้เราได้เรียนรู้นะคะแม่กำนันได้เรียนรู้ก็รู้สึกดีใจเนาะรู้สึกดีใจสิ่งไหนที่เราไม่เคยรู้สิ่งไหนที่เราไม่เคยทำ เราได้ทำแล้วเราได้เรียนรู้เขาตั้งแต่จุดเริ่มต้น มันก็เป็นสิ่งที่ดีเนาะค่ะทุกคนเนาะเป็นสิ่งที่ดีถึงแม้ว่า มันจะเจอกับอะไรในระหว่างที่ เราทดลองแล้วก็เราเรียนรู้มันจะเจอกับ อะไรก็ ว่าไปก็ไปตามนั้นเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่กำนันก็มาอัปเดตให้ ชมโชค9ชั้นด่างที่แม่กำนันเพาะเมล็ดนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่แล้วเรามาอัปเดตกันใหม่นะคะอัปเดตไปเรื่อยๆเนาะทุกระยะ ว่าเผือกโชคเผือกของแม่กำนันจะเป็นอย่างไรรับชมในตอนต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้แม่กำนันไปแล้วโชคดีมีความสุขทุกท่านแม่กำนันสวัสดีค่ะ